สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ โดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa kita semua yang mana bersama di tepi radio di waktu ini. Hari ini ruangan kita iaitu ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ค่ะ แล้วก็เป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียง คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟซึ่งในรายการของเรานะคะก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะ เพราะว่าในรายการของเราก็จะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็ก การดูแลสุขภาพจิตในเด็ก บทบาทของภาคส่วนต่างๆ ต่อการดูแลคุ้มครองเด็ก และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ครู โรงเรียน ผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กฟังรายการนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมีวิธีการดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก รายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga adalah satu ruangan untuk sidang pendengar ibu bapa kita semua yang mana dibangunkan oleh เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ dan juga disokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF. Uh, ruangan kita di sini juga sidang pendengar di bawah naungan projek การสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ Melalui daripada วิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้ Ruangan kita di sini uh, untuk nak beri semangat kepada adik kakak kita semua supaya we ada jiwa kasih sayang we banyak lagi dengan adik kakak, dengan anak-anak yang mana kita duk jaga semua tu. Sebab itu sidang pendengar ibu bapa kita semua harap ikuti bersamalah dengan ruangan kita Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia.
คุณผู้ฟังคะเมื่อคราวที่แล้วค่ะทางรายการของเราก็ได้กล่าวถึงการทำงานของหน่วยงานที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการดูแลเยียวยาจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ก็คือศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองปัตตานีกันไปบ้างแล้วนะคะก็ทำให้เราได้รู้จักบทบาทและหน้าที่ของศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองปัตตานีกันมากขึ้นนะคะซึ่งในการทำงานของศูนย์นั้นนะคะก็จะให้การดูแลช่วยเหลือรวมถึงช่วยฟื้นฟูจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่มีโครงการของศูนย์โครงการหนึ่งค่ะซึ่งก็เป็นโครงการเด่นที่น่าสนใจนั่นก็คือโครงการดูแลเยียวยาจิตใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่ายเพื่อลดผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโครงการนี้จะมีลักษณะโครงการอย่างไรและประชาชนจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างไรบ้างเราไปฟังกันในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kita di sini memang sekali kita bui uh, orang panggil satu ilmu pengetahuan bagi kepada adik kakak kita deh. Sebagaimana pusingan yang lalu kita ada dengar daripada uh, pihak Sun Sukhapap Cit yang kedua belah wilayah petani berkenaan dengan tanggungjawab semua deh. Uh, kalau adik kakak kita, ibu bapa kita semua duduk dengar kata eh Sun Sukhapap Cit yang kedua belah wilayah petani ni Uh, lagu mana kerja eh dia, tanggungjawab dia gapo tu deh. Uh, Suhaib nak bui faham di sini kata uh, pihak Sun Sukhapap Cit yang kedua belah petani ni adalah satu badai yang untuk nak, nak tanggungjawab uh, masalah kita nak, nak jaga ibu bapa adik kakak kita yang mana ada terlibat dengan benda berlaku di kawasan sempadan kita, lebih lagi di dalam masalah kesihatan. Ha, tu dia masalah kesihatan yang mana uh, projek ini di bawah naungan hak krongkan ataupun uh, projek yang bernamanya การดูแลเยียวยาจิตใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่uh, เครือข่ายเพื่อลดผลกระทบจากความรุนแรง uh, untuk kanak-kanak kita di wilayah sempadan kita di sini deh. Lepas tu uh, projek di sini tu tujuan gapo lagu mana dia berjalan, mari sama-sama kita ikuti di dalam Uh, pusingan yang bernamanya คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษ คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด ในรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรัก ช่วงนี้เรามีผู้ร่วมสนทนาพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่าน ขอต้อนรับคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณนุรินานะคะ เกี่ยวกับโครงการดูแลเยียวยาจิตใจ และเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่าย เพื่อลดผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็ก ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่ายูนิเซฟซึ่งโครงการดังกล่าวของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง จะเป็นโครงการหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือเด็กด้านสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิดมากขึ้น โดยเฉพาะเด็กกลุ่มเสี่ยงนะคะ คุณนุรินาคะ
ค่ะ
อยากจะให้เล่าความเป็นมาของโครงการดูแลเยียวยาจิตใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่าย เพื่อลดผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็กในจังหวัดชายแดนใต้ของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างและดำเนินการมานานแล้วหรือยังคะ
ก็อย่างที่รู้กันว่าศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง หรือศูนย์สิบห้าเก่านะคะ ก็จะได้ดูแลตั้งแต่ปีสี่ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปีสี่เจ็ดซึ่งมันก็ประมาณสักสิบปีได้แล้วใช่ไหมคะ
สิบกว่าปีเนาะเพราะว่าตอนนี้ปีห้าแปดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็มีการเยียวยาที่เป็นระบบมากขึ้น แล้วการดูแลช่วยเหลือเยียวยาเด็กก็มีการดำเนินงานในทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเอกชน ภาคประชาชน แต่ก็ยังมีการบูรณาการในแต่ละกระทรวง ซึ่งยังเหมือนกับขาดตอนนิดหน่อยใช่ไหมคะ อย่างเช่นกลุ่มเด็กกำพร้ากระทรวงศึกษาก็จะมอบทุนการศึกษารายปี
ค่ะ
ส่วนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ให้เบี้ยยังชีพรายเดือน ส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็ให้การบำบัดรักษาในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บทางกาย
ค่ะ
และเยี่ยมบ้านในกรณีที่พ่อแม่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต ระหว่างการเยี่ยมบ้านเด็กก็จะไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเหตุให้เด็กขาดการดูแลเยียวยาแบบองค์รวมในด้านกายจิตสังคมในในการนี้กรมสุขภาพจิตก็คือได้เล็งเห็นความสำคัญในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ จึงได้มีการประชุมจัด ทำยุทธศาสตร์การจัด ระบบการดูแลเยียวยาเด็กที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันระหว่างก็จะมีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่เรารู้จักกันในนามของสอบตนี่นะคะ
ค่ะ
โดย เจ้าหน้าที่แต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินงานเยียวยาจิตใจเด็กที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบแบบบูรณาการร่วมกันเป็นระบบอย่างที่เรากำลังจะปฏิบัติกันตอนนี้นะคะ
ค่ะก็เรียกว่าการทำงานของศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองนะคะก็เกิดขึ้นมานานแล้วล่ะนะคะนานพอสมควรแล้วล่ะนะคะแล้วก็มีการบูรณาการกันในหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะคะที่เข้ามาช่วยกันผลักดันทำให้มันเป็นระบบมากขึ้นมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วภายใต้โครงการนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีทั้งหมดหกกิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกก็จะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อชี้แจงการดำเนินโครงการแล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์ความต้องการของพื้นที่จริงๆนะคะว่าต้องการอย่างให้เราเยียวยาอะไรบ้างแล้วก็สองเป็นการประชุมกิจกรรมที่สองนะคะจะเป็นการประชุมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในการขับเคลื่อนโครงการนะคะ แล้วกิจกรรมที่สามเรามาเตรียมหลักสูตรพัฒนาศักยภาพดูว่าในพื้นที่หรือหน่วยงานหรือกระทรวงไหนที่เราจะต้องพัฒนาศักยภาพอะไรบ้าง กิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้เครือข่ายเพื่อที่จะใช้ในการลงพื้นที่ในการดูแลเด็กๆหรือในการดูแลเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบนะคะพออย่างนั้นหลังนั้นกิจกรรมที่ห้าก็จะเป็นการถอดบทเรียนตามบริบทของพื้นที่เพราะว่าแต่ละที่แต่ละอำเภอจะแตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว กิจกรรมต่อไปก็คือจะเป็นการสรุปการดำเนินงานเป็นระยะที่หนึ่งนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าหลายกิจกรรมเลยนะคะที่ได้ดำเนินการผ่านไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยนะคะซึ่งผลจากการดำเนินการโครงการดูแลเยียวยาจิตใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่ายนะคะเพื่อที่จะลดผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็กโดยเฉพาะในพื้นที่ของเรานะคะระยะที่ผ่านมาค่ะพบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไหมคะ
ที่น่าสนใจนะคะก็เหมือนที่บอกว่าเหตุการณ์ภาคใต้มันเกิดซ้ำแล้วก็เกิดยาวนาน
ค่ะ
พื้นที่แต่ละ แต่ละที่ก็จะเริ่มขยายความรุนแรงขยายมากขึ้นได้รับผลกระทบมากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้น
ค่ะ
การอบรมที่ผ่านมาจะมีทั้งได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วแต่ในการแต่ละบริบทที่จะสามารถ
ค่ะ แต่ละกรณีแต่ละสภาพเหตุการณ์ไป
ใช่ค่ะสามารถปรับเข้าใช้กับแต่ละพื้นที่ได้หรือการใช้ภาษาการเข้าถึงบริการหรือว่าการทบทวนงานตามเอ่อเป็นแบบสหวิชาชีพหลายๆวิชาชีพร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาภาคระหว่างจังหวัดอำเภอในโรงเรียนโรงพยาบาลหรือว่าในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วจุดต่างๆเนี้ยก็จะมีจุดเด่นที่ว่าข้อมูลทางวิชาการต่างๆในหน่วยงานต่างๆก็จะมีอยู่แล้วก็ในหลายๆหน่วยงานก็จะมีเงินทุนที่สนับสนุนอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าหลายๆ หลายๆกิจกรรมหลายๆ เอ่อ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่ผนวกกันมานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีไม่เฉพาะแค่กรมสุขภาพจิตที่ สิบสอง เท่านั้นนะคะ ศูนย์ของเราเท่านั้นที่ทำงานอยู่นะคะ ก็ยังคงมีอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมกันบูรณาการ
ใช่ค่ะ
มีทั้งผู้นำศาสนา มีทั้งอบต.อสม.หรือว่ากลุ่มองค์กรต่างๆที่เข้ามาลงพื้นที่ช่วยเหลือกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ อย่างนี้นะคะ คุณนุรินาคิดว่ากลุ่มเหล่านี้ค่ะ มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในการเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตของเด็กๆคะ
อ่าถ้าถามว่าสำคัญมากไหมสำคัญมากเพราะว่าบุคคลเหล่านี้คือคนที่อยู่ใกล้กับเด็กมากที่สุดแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลในการเรียกอะไรนะคะในการ
จูงใจ
จูงใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะในการจูงใจแล้วก็มีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะกรณีไหนๆก็แล้วแต่เพราะว่าเหมือนกับบางคนก็อย่างนี้ตัวอย่างว่ามีปัญหาเอ้ยเอ่อตกงานไม่รู้จะทำอะไรก็นึกถึงใครก็นึกถึงผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ เหมือนเขาสนิทใจ
กำนันสนิทใช่ค่ะ
สนิทใจที่จะคุยเรื่องนี้กับคนนี้ คุยเรื่องนี้กับคนนั้น แตก แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ ค่ะแล้วแต่แต่ละบทของพื้นที่ละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จากการดำเนินงานนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีหลายๆเรื่องราวนะคะ ที่ ที่มันประสบแล้วก็ผ่านเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นความสำเร็จของหน่วยงานด้วยนะคะ แต่ว่าคงจะต้องมีเรื่องบางเรื่องล่ะค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องมีการเน้นย้ำหรือว่าสร้างความตระหนักนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ เอ่อ ที่จะต้องมีการตระหนักให้มากขึ้น สิ่งไหนที่ควร ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงตอนนี้ผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นความสำคัญทุกกระทรวงอย่างที่เคยบอกไว้ใช่ไหมคะว่า ทุกกระทรวงก็จะเห็นความสำคัญบางเอ่อตอนนี้ก็เหมือนทั้งหมดทุกกระทรวงก็จะออกนโยบายในการดูแล องค์กรปกครองแบบท้องถิ่นหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการศึกษา ทุกหน่วยงานก็จะพยายามมีการกำกับติดตามประเมินผลดูรายงานความคืบหน้าเพื่อที่จะให้หน่วยในในหน่วยย่อยของตัวเองนะคะสามารถคัดกรองภาวะสุขภาพจิตเบื้องต้นได้แล้วก็สามารถมีข้อมูลพื้นฐานเก็บไว้สำหรับหน่วยงานของตัวเองได้นะคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นเรื่องราวนะคะ ของโครงการนะคะ ที่เราอยากจะให้คุณผู้ฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดนะคะ ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ เอ่อ ทำความรู้จักโครงการดูแลเยียวยาจิตใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เครือข่ายเพื่อลดผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการหนึ่งนะคะที่ มีส่วนช่วยในการส่งเสริมศักยภาพของผู้ใหญ่นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณครูโรงเรียนนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ได้เห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตแก่เด็กที่ประสบปัญหาภาวะวิกฤตอยู่ หรือว่ากำลังประสบปัญหากับ เอ่อ เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ ช่วงนี้ค่ะเราไปฟังคุณอิบรอเฮงมาเละนะคะ เอ่อ จะมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราพูดคุยกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นภาษามลายูปัตตานีให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านได้รับฟังกัน เราไปฟังกันเลยค่ะ
Ya, terima kasih kepada Rachni dan juga Nurina Bakok, ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah wilayah Patani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam hormat, selamat berjumpa kepada sidang pendengar, ibu bapa, adik kakak kita semua yang mana bersama di tepi radio di waktu ini. Uh, boleh kata hari ini tu berjumpa pula dengan adik kakak sebagaimana pusingan yang lalu. Uh, kita duk bicara berkenaan dengan uh, tanggungjawab ataupun kejadian yang berlaku di kawasan tempat kita, apa yang kita kena mengatasi, apa yang kita kena ukar masalah dan sebagainya. Uh, di hari ini sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, kita boleh dengar daripada Nurina Bakok yang mana dia beri kesimpulan kepada kita dengan bahasa Thai tadi berkenaan dengan โครงการดูแลเยียวยาจิตใจ ah, ataupun kita boleh tengok dengan satu projek yang untuk nak mengubahkan sikap orang di kawasan tempat kita yang mana ada masalah uh, jiwa, masalah yang berlaku dengan menempuhi dengan masalah yang berlaku di sini tu, kita nak pergi kepada benda-benda yang comel. Ini orang panggil salah satu deh projek ataupun uh, satu kegiatan yang mana lakukan oleh uh, pihak ศูนย์สุขภาพจิต deh uh, di sini deh. Lepas tu tanggungjawab ini sidang pendengar ibu bapa, kalau kita tengok kata tanggungjawab uh, pihak ศูนย์สุขภาพจิต di sini tu dia mulai kerja daripada uh, lama dah lagi deh, semenjak daripada tahun dua ribu lima ratus empat puluh tujuh deh. Uh, dia bergang, uh, berganding bahu bersama dengan uh, pihak kerajaan dan juga swasta, dan badai kerja dia tu banyak benar deh, uh, banyak benar. Lebih-lebih lagi masalah kesihatan, masalah yoya untuk nak nak pergi kepada rakyat-rakyat, untuk membawa kepada rakyat tu deh, akatkan torah daripada takut pergi kepada uh, benda-benda hak comel, benda-benda hak tak takut, dan juga pergi kepada uh, orang panggil alam baru deh. Ha, ini kerja A daripada pihak ศูนย์สุขภาพจิต deh. Lepas tu tanggungjawab dia di sini juga ziarah menziarahi deh. Ha, lebih-lebih lagi sebenarnya uh, pihak beberapa กระทรวง tu dia ada bertanggungjawab dah deh. Uh, badan masing-masing cara hak anak yatim, hak orang pakai miskin, hak mereka yang menempuhi dengan uh, kejadian-kejadian berlaku di kawasan sempadan selatan, dia ada badan yang tertentu duk cara dah. Tapi pihak dia ni gi mai dengan rupa เยียวยา deh, ha, gi dengan burnakan dengan หน่วยงาน beberapa หน่วยงาน ataupun beberapa pejabat deh. Jadi pihak pegawai ha, buat satu badan pula untuk nak, nak jaga ha, mereka yang menempuhi ataupun uh, mereka yang uh, terlibat dengan uh, kejadian tersebut ni. Deh, uh, semenjak daripada tahun dua ribu lima ratus lima puluh dua ni, uh, dia ni ada buat mesyuarat dari beberapa kawasan, beberapa tempat, uh, beberapa badan seperti dengan กระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ dan juga lebih-lebih lagi ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ Pusat Pentadbiran Wilayah Sempadan deh buat satu kegiatan deh uh, untuk nak, nak membangunkan, untuk nak, nak akikkan taraf hidup uh, adik kakak warga di kawasan tempat teh kita yang mana ada terlibat dengan masalah-masalah ni, berasa berasa takut, berasa ngeri, berasa tak berani, berasa serba salah, serba serbi kita duduk di atas permukaan bumi, duduk sebagai orang tempat teh kita ni, maknanya jadi masalah. Deh. Ha, lalu pihak uh, ศูนย์สุขภาพจิต di sini tu satu badan untuk nak khidmat. Deh, ha, tu dia. Lepas tu banyak kegiatan. Kalau kita tengok daripada uh, sedari kita saat ni tu, uh, dia beri kenyataan kepada kita, kegiatan dia no banyak benar. Sepertinya dia ada mesyuarat untuk nak, nak uh, kerja di dalam satu-satu projek ni, dia buat satu projek, dia mesyuarat dulu. Deh. Uh, lepas daripada tu dia wikrak pula, dia buat analisis deh, di kawasan tempat teh kita, sepertinya kanak-kanak deh, budak-budak hak ada masalah hak supaya dengan kita duk sebut tadi tu deh, masalah budak-budak dengan uh, tempat teh hak kita duk berlaku lah ni tu deh, hak duk berlaku di kawasan tempat teh kita lah ni tu, ผลกระทบ ataupun kejadian tu dia pergi kepada anak-anak kita tu lagu mana ratik deh, masalah uh, jiwa dia, masalah kesihatan kita, uh, dia tu lagu mana. Pihak ni lah, pihak su-, uh, ศูนย์สุขภาพจิต kita di sinilah dia ambil bertanggungjawab di sini. Deh, setelah dia buat analisis ataupun wikrak di sini, dia ada buka mesyuarat dengan pihak berkenaan, uh, hak ada kemahiran di segi nak ukar masalah ni, ataupun bahasa Thai dia panggil ผู้เชี่ยวชาญ Deh. Ha, lepas pada tu dia อบรมให้ความรู้ deh. Dia ada buat seminar, dia ada buat percum, dia buat um, mesyuarat untuk bagikan ilmu pengetahuan. Deh. Ha, tu dia. Bagi ilmu pengetahuan nak ukar masalah lagu mana di kawasan tempat teh kita ada masalah sekian-sekian tu, lagu mana kita nak mengatasi.
Lepas pada tu dia ada ถอดบทเรียน deh, uh, untuk nak nak uh, ukar masalah nak beri jadi uh, nyata deh, nak beri kena dengan tepat, kena dengan bucu, kena dengan orang sakit sungguh, kena dengan budak semoti, dia buat ถอดบทเรียน pula deh. Lepas tu tanggungjawab dia di sini kalau kita tengok dengan secara umumnya, orang hak ada pun kerak top, orang hak ada sakut paut, uh, lebih-lebih lagi kanak-kanak deh, yang anu, yang mana terlibat uh, dengan sebab perkara hak duk berlaku, jadi anak-anak kita ataupun budak-budak semua tu ada masalah deh, uh, masalah jiwa hak kita duk sebut tadi. Jadi ingat terbaik daripada pihak ศูนย์สุขภาพจิต di sini ni deh, ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah wilayah petani ni, tujuan dianya, wawasan dianya untuk nak, nak menguraikan uh, benda-benda hak yang hak kita sebut tadi. Uh, itulah lebih kurang yang mana pihak uh, ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah wilayah petani uh, buat kesimpulan dengan bahasa Thai dan Suhaib pun boleh bui dengan bahasa Melayu untuk sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita boleh faham bersama. Sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง และคุณอิบรอเฮงมาเละ และช่วงนี้ค่ะ เชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังช่วงต่างๆจากรายการต่อไป เราทั้งสามคนขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ จูน ทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอ ฉันส่งบ้างสิ ส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ สองแปด ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าสองสอง แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าว รอช้าไม่ได้แล้ว งั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้โดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruang kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia di sini. Uh, yang mana ruang kita di sini keluar udara dengan sidang pendengar, uh, adik kakak kita semua yang mana ikuti ruang kita di sini tu. Uh, kami di sini harap ucap ribuan terima kasih belakolah dan sama-sama kita ikuti bersama di dalam uh, pusingan yang selepas daripada ni kata kita ada gapo untuk nak bagi tahu kepada adik kakak kita semua.
คุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันในช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเด็กมีอะไรบ้าง จากการที่ประเทศไทยได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ประเทศไทย จึงได้บัญญัติกฎหมายหลายฉบับเพื่อเป็นการปกป้อง คุ้มครอง และส่งเสริมสิทธิเด็กประกอบด้วย พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นกฎหมายที่คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริมความประพฤติที่ดีงามของเด็ก พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับปรับปรุงแก้ไข พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งกำหนดให้รัฐต้องจัดการศึกษาให้เด็กมีสิทธิเสมอกันในการเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กำหนดให้เด็กต้องเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี นอกจากนี้ยังมีกฎหมายแรงงาน ซึ่งมีข้อกำหนดห้ามใช้แรงงานเด็ก ประมวลกฎหมายอาญากำหนดบทลงโทษหนักแก่ผู้ที่ละเมิดสิทธิเด็กและระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษากำหนดให้ไม่ให้ครูลงโทษนักเรียนด้วยการเฆี่ยนตี ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก นี่แหละครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเด็ก พบกับคุณรู้หรือไม่ได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar S M S bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bek tu?
Eh, senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka dua lapan dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor empat lima lima empat lima dua dua. Lepas tu, tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้ให้การสนับสนุนรายการขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะคะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia hari ini. Jalan mari di hujung ruangnya pula dah. Walau bagaimanapun, ucap ribuan terima kasihlah kepada adik kakak kita semua yang mana ikuti ruangan kita di sini, dan juga terima kasih kepada กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF yang mana ruangan kita di sini tu boleh keluar udara we tahu adik kakak kita semua tu we ada semangat di dalam uh, dalam jaga uh, di dalam kita nak jaga anak-anak kita, we jadi teruskan lagi dah. Untuk hari ini jika ada salah dan tersilap, harap cucu ai kemaafan. Akhir kata sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بارك الله فيكم ขออัลลอฮ์ทรงประทานความจำเริญ ความเพิ่มพูน ในพวกท่านด้วยเถิด
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ